สวัสดีครับ กระผมร้อยเอกสืบพงศ์ปฏิวรโต ตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนนายสิบทหารบก ได้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารราบรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งบัดนี้กระผมได้ศึกษาจบหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสนี้กระผมได้รับมอบให้มาทำการขยายผลการศึกษา ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ หลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารราบรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด มีระยะเวลาการศึกษาตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งการศึกษาดังนี้ ผ่านระบบออนไลน์ห้วงวันที่ สี่ ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และศึกษาที่ศูนย์การทหารราบห้วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาที่ทำการศึกษาแบ่งเป็นการศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และศึกษาณโรงเรียนทหารราบ ซึ่งมีวิชาหลัก วิชารอง วิชาประกอบ และการฝึกปฏิบัติดังที่เห็นในหน้าจอครับ ลำดับเหตุการณ์การศึกษา เริ่มตั้งแต่การศึกษาผ่านระบบออนไลน์ ศึกษาในชั้นเรียน ฝึกปัญหาที่บังคับการ ฝึกภาคสนามทางยุทธวิธีที่จังหวัดสระแก้ว การศึกษาผ่านระบบออนไลน์ เป็นการศึกษารายวิชาต่างๆ ณ ที่ตั้งหน่วย ซึ่งเป็นการปรับพื้นฐานและทบทวนความรู้ด้านต่างๆ ในห้วงนี้ยังไม่มีการสอบวัดผล การศึกษาในชั้นเรียน เป็นการศึกษารายวิชาต่างๆ ณ ศูนย์การทหารราบ โดยมีการสอบวัดผลผ่านระบบ e-learning ของโรงเรียนทหารราบ การฝึกปัญหาที่บังคับการหรือ ซี พี เอ็กซ์ ทำการฝึกในห้วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นการฝึกผสมเหล่า ราบ ม้า ปืน ช่าง สื่อสาร ซึ่งเป็นการฝึกที่มีประโยชน์มาก เนื่องจากทำให้ได้รู้ถึงหลักนิยมทางยุทธวิธีของเราต่างๆ การฝึกภาคสนามทางยุทธวิธี ทำการฝึกห้วงวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้พื้นที่ฝึกกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งในการฝึกได้ทำการแสวงข้อตกลงใจ สี่ กลุ่มงาน ณ ศูนย์การทหารราบ และเมื่อไปถึงพื้นที่ฝึก ได้ทำการลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศทางพื้นดินและทางอากาศ จากนั้นมาทำการซักซ้อมแผนการปฏิบัติในภูมิประเทศจำลอง เรื่องที่น่าสนใจเป็นวิชาฝ่ายอำนวยการ ซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงการแสวงข้อตกลงใจจากเดิม สี่ กลุ่มงานมาเป็น เจ็ด ขั้นตอน โดยมีอาจารย์จากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกมาให้ความรู้ ซึ่งกับผมขอสรุปได้ดังนี้ สี่ กลุ่มงานเดิมประกอบด้วย กลุ่มงานที่หนึ่ง วิเคราะห์ภารกิจ กลุ่มงานที่สอง การพัฒนาหนทางปฏิบัติ กลุ่มงานที่สาม การวิเคราะห์หนทางปฏิบัติ กลุ่มงานที่สี่ การตกลงใจและการปฏิบัติ เจ็ด ขั้นตอนใหม่ได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง รับมอบภารกิจ ขั้นตอนที่สอง วิเคราะห์ภารกิจ ขั้นตอนที่สาม การพัฒนาหนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์หนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่ห้า การเปรียบเทียบหนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่หก การตกลงใจเลือกหนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่เจ็ด การจัดทำแจกจ่ายแผนและคำสั่ง และการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปฏิบัติ ในการแสวงข้อตกลงใจทางทหาร รายละเอียดการปฏิบัติ เมื่อนำมาเปรียบเทียบการแสวงข้อตกลงใจทางทหาร สี่ กลุ่มงาน และแบบเจ็ดขั้นตอน สรุปได้ดังนี้ กลุ่มงานที่หนึ่ง มีการปฏิบัติ สอง ขั้นตอน คือขั้นตอนที่หนึ่ง คือการรับมอบภารกิจ ขั้นตอนที่สอง การวิเคราะห์ภารกิจ กลุ่มงานที่สอง คือการปฏิบัติในขั้นตอนที่สาม การพัฒนาหนทางปฏิบัติ กลุ่มงานที่สาม คือการปฏิบัติในขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์หนทางปฏิบัติ หรือการวอร์เกม กลุ่มงานที่สี่ คือการปฏิบัติในขั้นตอนที่ห้า การเปรียบเทียบหนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่หก การตกลงใจเลือกหนทางปฏิบัติ ขั้นตอนที่เจ็ด การจัดทำแจกจ่ายแผนและคำสั่ง และการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปฏิบัติ สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเพิ่มเติม สามารถศึกษาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้ สิ่งที่ได้จากการเข้าอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารราบรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบแปด ในข้อที่หนึ่ง ทำให้ได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติงานในหน้าที่ฝ่ายอำนวยการในระดับกรมทหารราบ และการปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายอำนวยการในสนาม ข้อที่สอง ในฐานะอาจารย์โรงเรียนนายสิบทหารบก ได้เห็นถึงการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ เพื่อที่จะได้นำกลับมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนของเราให้ดียิ่งขึ้น กับผมขอจบการขยายผลการฝึกอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารราบรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบแปด เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ